ผมกำลังเดินทางไปสารคามเสี่ยท็อปโทรมาพอดีให้แวะเอาของที่อู่นี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันหน่อย อยู่ติดปอทเลยนี่ อยู่หลังร้านขาย อะไรเฮ้ยขายของแต่ง พี อาร์ ซี อะไรสักอย่าง ข้างหลังสวัสดีครับช่าง โอ้ โอ้รถเข้าเพียบเลย อันนี้อันนี้ใช่อู่ช่างเจไหมครับ เสี่ยท็อปให้มาเอาของ
เอาแป๊บ
เอาถือโอกาสรีวิวเลยแล้วกันนะ โอ้นี่ อันนี้เหรอ
ใช่มาแกะแล้ว
<laughs> อันนี้อันนี้เป็นเจ้าของอู่ใช่ไหมนี่
อ่า ขอเปิดให้ครับ
อ๋อนะ
อู่พอรวมช่าง
อ๋อของพอรวมช่างเหรอ
ใช่แต่ผมรับงานนอกได้ด้วย
อ๋อคือรับ
รับงานนอก
อ๋อนี่ทำให้พอรวมช่าง
ใช่ครับ
แล้วก็รับงานนอกด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อนี่
ต้องให้เสี่ยท็อปไปแกะเองนะครับ
ฮะ
ต้องให้เสี่ยท็อปแกไปแกะ
อ๋อนี่มันเป็นอะไรอ่ะ
เขาจะเอาแค่ลูกยางครับอันนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ด
อ๋อเป็น ปิดน่องเหรอไม่ใช่ปิดน่องไหม
ฟิวเจอร์บอร์ด ใช่ใช่ตรงปิดน่องประตูข้างซ้าย
อ๋อเขาก็จะเอาลูกยาง
ลูกยางลูกยาง ใช่
เอาลูกยางขอบประตูนี่นะ
ใช่ครับผมล็อกกี้ครับสีน้ำเงินนะครับ
อ๋อ ครับครับ
อันเดียว
เอานั่นเกฝากผมซื้ออ่ะ
อันเดียวนะครับ อันนี้ครับของแก
อืม
ของ
อันนี้นะ
ใช่ของเสี่ยท็อป
อันนี้รถเสี่ยท็อป
ใช่ครับผม
เอามาทำสี
ทำหัวบิวหัวไม้
รุ่นไหนนี่
อ่า
อ่ะดูกันหน่อย
เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้า
เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า
หัวกว้าง
คันนี้ทำอะไรมั่งครับนี่
อ่าทำสีหัวครับ ทำสีหัวเป็นสีเดิมแล้วก็มีเก็บปะ
อื ม โอ้นี่เริ่มโป๊แล้วเนาะ
เก็บปะผุ
ปะผุ อันนี้เป็นช่างเจเลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับผม
โอ้
ล็อก
โอ้ ซื้อรถมา เก็บสีขาย โอ้ปะผุข้างใน
ครับผม
โอ้นี่ ปะตรงไหนมั่งครับนี่พื้นเหรอ ปะยังครับนี่
ตอนนี้ยังครับยัง
อ๋อยังกำลัง
มีพื้นปะ ปะพื้นแล้วก็ฝั่งทางนู้นครับพื้นเหมือนกัน
อืม ครับ นี่ เดี๋ยวเอามาจอดนานแล้วบ่เนี่ย
เพิ่งจะมาได้ประมาณสองสามวันเองครับ
อืมเพิ่งมา
ครับผมเพิ่งมาแล้วก็มี เคาะดันตัวนี้ขึ้นมาใหม่
อันนี้อันนี้ราคาเหมาเลยใช่ไหมนี่
ครับผมราคาเหมา
เท่าไหร่
ตอนแรกผมเรียกแกไปหกพันหกแกเพิ่มให้เป็นเจ็ดพันตอนนี้แกขอแบบสีเงาเงาแกเพิ่มให้เป็นแปดพัน
โอ้ แปดพัน
ใช่แกให้เองครับ
เฮ้ย แปดพัน
ครับผม
อืม ไม่แพง ทำคนเดียวเหรอ
มีลูกน้องลูกน้องวันนี้ลูกน้องหยุดครึ่งวัน
อ๋อ โอ้นี่เริ่มไล่โปแล้ว
ก็มีเปลี่ยนซี่หน้าใหม่แก้มหน้าใหม่
อืม
ตัวนี้ครับเปลี่ยนใหม่ สั่งของอยู่
แปดพัน มาเหมากันเลยแปดพัน
ใช่ครับก็มีปลาปุกนี่ แล้วก็ข้างใน
นี่ เก็บให้จนสวยเลยใช่ไหม
ครับผม
อืมโอ้นี่ ปะหลายจุดอยู่นี่ดู นี่ พื้น พื้นนี่เราเลาะแค่นี้ใช่ไหมหรือว่าเลาะทั้งพื้นเลย
ไม่เฉพาะที่ครับ
อืมเฉพาะแค่นี้
ใช่ครับเฉพาะที่
อืม เก็บเยอะเหมือนกันนะแค่นี้เนาะ แต่แปดพันหรือไม่ไม่ไม่แพงนะ ถูกมากเลย อืมแล้วแล้วนี่
แต่ถ้าเป็นรถอันนี้จะเป็นของอูพออูพอจะ
อันนี้ของอูพอ
ใช่ถ้าอู่ของอูพอที่ผมอาศัยเขาอยู่เนี่ยจะถูกได้ถูกกว่า อู่อื่น
อื
อันนี้จะอยู่ที่หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
ม อ๋อประมาณหมื่น
ครับผมไม่เกินสองหมื่นแต่ถ้าเป็นงานนอกจะอยู่ที่สองหมื่นครับ
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด อันนี้เหมากันเลย
ครับผมเหมาทั้งคัน
ประมาณหมื่นแปดเหรอ
ครับผมประมาณหมื่นแปดเป็นของอู่พอนะครับ
โอ้ อืม
แต่ถ้าเป็นงานนอกแบบนี้ครับ รถประมาณนี้เลยรถเก่ามา
อ๋อนี่คือรถ
งานนอกครับ
ข้างนอกเอามาทำ
ใช่ อันนี้จะอยู่ประมาณสองหมื่นหน่อย
อืม อันนี้ประมาณสองหมื่นหน่อยๆแล้วแต่
ๆครับผม
หน้างานเนาะใช่ไหม
ใช่ครับตั้งแต่หน้างาน
อืม แล้วแต่ว่างานยากงานง่าย
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นรถเก่าเลยเอามาทำก็ต้องขอรถ
อันยังอันนี้อันนี้ทำอะไรมั่งครับ
ทำสีใหม่ทั้งคันครับ
ทั้งคันนี่นะเท่าไหร่
ทั้งคันเลย คันนี้อยู่ที่สองหมื่นนิดๆสองหมื่น
สองหมื่น ถึงสองหมื่นห้าไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึง อื
เพราะมันเป็นกระบะใหม่เป็นแค่ข้างหน้ากระบะมันเป็นของเก่า
มอ๋อ ราคาเหมากันเลย
ราคาเหมาครับค่าของค่าแรง
อืม สองหมื่นสองหมื่นสองได้ไหม
โดยประมาณครับประมาณนั้น
ครับ อ๋อนี่เป็นเป็นกระบะใหม่แล้วเนี่ย
ครับผมเป็นกระบะใหม่
อืม
แต่ถ้าเป็นสีเอฟเฟกต์ก็จะเพิ่มมาอีก อีกประมาณหมื่นหนึ่งแต่ถ้าเป็นกากเพชรก็เพิ่มอีก
อ๋อ อ๋อมีกากเพชร
ครับผมกากเพชรก็ทำ
อันนั้นของพอเหรอ
พอเหมือนกันครับ
โอ้อูพอนี่ขายรถดีมากเลยนะ
อันนู้นก็ของอูพอเหมือนกัน
อืมโอ้คันยาวนู่นนะ
ใช่ครับ
อืม นี่ ใครที่อยาก จะทำสีนะครับก็ราคาที่แบบ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเรามาช่างเจได้นะ อืม อันนี้อยู่ตรงไหนครับช่าง
อ่าบ้านกระเบื้องครับ
บ้านกระเบื้อง
ครับผมบ้านกระเบื้อง
บ้านกระเบื้อง
อ่าถ้าข้างปั๊มปตท
ก็เลยปั๊มปตทมาหน่อยอยู่หลัง
ใช่ หลังร้าน P พี อาร์ ซี อะไรแต่ง
พี อาร์ ซี อะไรแต่ง
ครับผม
อ๋อ ก็เข้ามาข้างๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นซอยเลี่ยงเมืองพอดีครับ
อืม เข้าข้างๆร้านเลย หรือว่าเข้าตรงไหนได้
เนี่ยเข้าเนี่ย เลี้ยว
ซอย
ซอยซอยนะซอยข้างร้านแล้วก็
อืม ซอยข้างร้าน โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นยังไงมั่ง รถดำแถวนี้
เขาก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ
ขายได้เรื่อยๆกัน
ใช่เรื่อยๆแต่ไม่ไม่ไม่บูมเหมือน
อืม
ก่อน
แต่รถ อู่มันเกิดขึ้นเยอะหรือเปล่า
ๆน่าจะมีส่วนครับ
อืม
มันมีปัญหาตอนช่วงน้ำท่วมเมื่อ ปีก่อน
อืม นี่สเปค กระบะ สามเมตรหกไหมนี่
น่าจะใช่ใช่
อ๋อเขาใส่อย่างนี้มาให้เลยเหรอ
ครับผมผมก็ถอดออก
อืม
แล้วพอเสร็จก็ประกอบเข้าไปใหม่
ครับ พอรวมช่าง
ต่อกระบะนี้สั่งได้ตามสเปคเลยครับ
อืม
เดี๋ยวผมขอตัวไปดูลูกค้าแป๊บ
ครับครับ หมื่นแปด เหมาเหมาครับ อันนี้น่าจะเป็นราคาอู่มั้งนะครับ ราคาอู่ แต่ราคารถที่มาทำข้างนอกอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ หมื่นแปด เชื่อมเต็มมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ อู่ทุกอู่ต้องเชื่อมเต็มแล้วครับ ถ้าเชื่อมไม่เต็มขายยาก นะครับ ขายยากแน่นอน เชื่อมเต็มหมดแล้วนะครับนี่ ถ้าอู่ไหนยังแบบเชื่อมเป็นจุดๆและโป๊เนี่ยขายยากแน่นอนครับ อันนี้ต้องมีนะครับ ดันตูดนะครับ ต้องทำมาทุกอู่ ทุกอู่เริ่มทำกันนะครับ การแข่งขันมันเยอะครับ อู่ช้างคู่ ใส่บังฝุ่นมาแล้ว เห็นไหม แต่เสาค่อนข้างสูงเลยเนี่ย เก้าสิบได้มั้งนี่ อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ มือเปิดฝาข้างยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ ถ้าเป็นแบบแบบเนี้ยมันน้ำมันจะเข้าได้รูเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าทำตรงเนี้ย แล้วทำบูทใส่ น้ำจะไม่เข้าเลย เนี่ย อู้โคตรแหนบเลยว่ะ โอ้ย เขาเสริมข้างล่างให้หรือเปล่านะ เหมือนเสริมข้างล่างมาให้ด้วยนะ หรือว่าประมาณนี้วะ เครื่องอะไรวะเนี่ย ว้า แปดสี่หรือเปล่าเนี่ย เกียร์ช้าด้วยดิ เกียร์ช้า แปดสี่หรือเปล่าอันนี้เหมือนแปดสี่เลยนี่ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปสารคามก่อนนะครับไปถ่ายรถแมคโครจมนะครับ อันนี้เสียท็อปก็ฝาก ฝากเข้ามาเอา ธุรกิจนี้นี่ธุรกิจต่อรถดำนี่โซนนี้นี่แข่งขันกันโอ้โห เยอะมากเพราะว่า มีหลายอู่นะครับประมาณ สามสิบอู่ได้ครับ สามสิบ น่าจะสามสิบสี่สิบอู่ได้ ครับ เออนี่ไงแบบนี้ นี่ นี่ถ้าทำแบบนี้นะครับ ถ้าทำแบบนี้ต้องสวมบูทไปด้วยนะไม่ใช่ว่าเจาะ เจาะแล้วก็เสียบเข้าไปเลยเราต้องใส่บูทไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะกันน้ำเข้าถ้าเราเจาะอย่างเดียวอะ น้ำเข้าแน่นอนครับแล้วจะทำให้สนิมกินข้างในได้นะครับ ต้องใส่บูทตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้ใส่หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม น้ำจะไม่เข้านะครับถ้าเป็นไอ้เหมือนคันนั้นอะน้ำจะเข้านะครับ นี่ต้องทำแบบนี้ เสาก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้น่าจะสามสิบห้าตัวนั้นน่าจะสี่สิบได้มั้งนะ เอ้ยนี่สามสิบอันนี้น่าจะสามสิบความกว้าง ตัวนั้นน่าจะสามสิบห้า คันนู้น เฮ้ย แหนบน่าจะประมาณนี้แหละของเมกา ตอนเดียวได้นี่ อ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ อยู่หลัง ร้านขายของแต่งนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม